Hello, good morning ค่ะ ป๊าด เป็นคนที่แบบหน้ามันแฮง ตื่นเช้ามาบอกเลยว่าหน้ากูนี่เอาไปทอดปลาเลยก็ได้ แต่บ่แม่นปัญหานะคะ เดี๋ยวเฮาจะมาล้างหน้าด้วยสบู่ลาโมนาตัวนี้ สรรพคุณของน้องจะซ่อยลดความมันบนใบหน้า แต่ว่าจะบ่เฮ็ดให้ใบหน้าของเฮาแห้งเสียเป็นอันเด็ดขาด น้องจะให้ความชุ่มชื้นและความชุ่มฉ่ำมาแทน ลดฮอยดำฮอยแดงที่เกิดจากสิวนำอีก มาต่อด้วยครีมไข่มุกของเฮา
เนื้อครีมบอกไว้เลยอะ บางเบาเกลี่ยง่าย บ่ก่อให้เกิดการอุดตัน บ่เฮ็ดให้ผิวของเฮาระคายเคืองเป็นอันเด็ดขาดเลย
มาต่อด้วยตัวที่สอง กันแดดหน้าเงาของเฮานะทุกคน ทาก่อนที่จะออกแดดอย่างน้อย 15 นาทีเด้อ บ่แม่นทาปุ๊บออกแดดปั๊บโลดได๋
หลังจากทาแล้วบอกไว้เลยเห็นชัดขึ้นเลยอะ ผิวเฮากระจ่างใสขึ้น
มาต่อด้วยครีมก่อนนอนจ้าทุกคน ตัวนี้จะเป็นครีมบำรุงหน้าใส ซ่อยลดเลือนฮอยฝ้ากระ จุดด่างดำ ฮอยแผลเป็นที่เกิดจากสิวอีกด้วย และยังเฮ็ดให้ผิวของเฮาอิ่มน้ำ สุขภาพดี และตัวที่สองจะเป็นครีมขมิ้นตัวนี้ ตัวนี้จะซ่อยยับยั้งการเกิดสิว และซ่อยให้รูขุมขนของเฮากระชับ จำและนำไปใช้จ้ะ